ข้อ 6 นะ กำหนดให้ n เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขต่อไปนี้ n คือระหว่างปิด 14 ถึงปิด 114 และ 2 หาร n ลงตัว หรือ 3 หาร n ลงตัว หรือนะจำนวนค่า n ทั้งหมด ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขดังกล่าว อันนี้ถ้าเรารู้เราก็จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องของเซตถูกปะ โดยมันให้เงื่อนไข n มาว่า n อยู่ในช่วงนี้ แล้วที่สำคัญคือขอไข่ถูกปะ2หาร n ลงตัวหรือ 3 หาร n ลงตัวคำว่าหรือคือการยูเนียน ก็คือ 2 หาร n ลงตัวก็นับเป็น 1 นับก็ใช้ได้ 3 หาร n ลงตัวก็ยังใช้ได้ ถูกปะ ข้อนี้เราจะทำยังไงอ่ะ เขียนเป็นเซตเนาะ ใช่ปะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันบอกว่า 2 หาร n ลงตัว หรือ 3 หาร n ลงตัว ถ้าเราเอาเคสแรกเราเอาตัวที่ 2 หาร n ลงตัวที่อยู่ในช่วงนั้น 2 หาร n ลงตัว ก็คือเลขคู่ทุกตัวถูกปะตั้งแต่ 14 ถึง 114 ก็จะเป็น 14 16 18 20 22 3 หารลงตัวเป็น 15 18 21 24 ไปเรื่อยๆถูกปะเราจะสังเกตว่าถ้าสมมติผมมาเอา ตัวที่ 2 หารลงตัวมาบวกกับ 3 หารลงตัว ใช้ได้ปะไม่ได้เพราะมันมีตัวซ้ำกันก็คือ 18 ซ้ำกันเพราะอะไรอ่ะมันเกิดจากการที่ 2 และ 3 มันหารลงตัวทั้งคู่ 2 และ 3 มันหารลงตัวทั้งคู่ก็คือ 6 มันหาร n ลงตัวถูกปะ เราเอาจำนวนที่ 2 หาร n ลงตัวมาบวกกับ 3 หาร n ลงตัวมาจะมีตัวที่ซ้ำกัน 1 เกินมา 1 คือ 18 มันใช้ได้แต่ว่ามันมี 2 ตัวเราใช้แค่ 1 ตัวถูกปะอันนี้มี 2 ตัวถูกปะถ้าเรามาบวกกันมี 2 ตัวเพราะฉะนั้นเราจะต้องหักออกไปตัวนึง จะหักยังไงก็คือหักตัวที่ 6 หาร n ลงตัวถูกปะ ดูดิ18 หาร n หาร 6 หาร 18 ลงตัวถูกปะก็คือทั้ง 2 และทั้ง 3 มันหาร n ลงตัวมันจะเกิดเคสที่ซ้ำกันถูกปะ ถ้าตัวไหน 2 กับ 3 หารลงตัวทั้งคู่ก็จะเกิดเคสที่ซ้ำกันเราต้องหักออกไปตัวนึงก็คือเราหักตัวที่ 2 กับ 3 หารลงตัวก็คือ 6 หารลงตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนาะเราก็รู้แล้วเนาะว่าต้องทำยังไงก็คือ ผมกำหนดให้เซตแรกเป็นเซต A เซต A คือ 2 หาร n ลงตัวนะ ส่วนเซต B คือ 3 หาร n ลงตัว และเซต A intersect B intersect นะก็คือ 6 หาร n ลงตัวถูกปะ6 หาร n ลงตัวถูกปะ คือทั้ง A และ B อ่ะมันต้องอยู่ในช่วงที่ซ้ำกันก็คือ 2 ช่วงที่ซ้ำกันของ 2 เซตนี้ก็คือช่วงที่ 6 หารลงตัวถูกปะ เข้าใจปะเนาะ ไม่ยากเนาะ โอเคพอเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็หาเซต A มาก่อนเซต A คือตั้งแต่114ถึง14ถูกปะ มี2หารลงตัวกี่ตัววิธีการทำทำไง A มันคือ ไปเรื่อยๆจนถึง114ถูกปะ14 16 18 20ไปเรื่อยๆคูเพราะฉะนั้นก็คือเอา114มาลบ14ส่วน2บวก1ถูกปะ ก็แล้วแต่นะว่าน้องมีวิธีหาไงพี่ก็หาอย่างนี้ก็คือเอาจำนวนแรกมาลบกับจำนวนหลังจำนวนหลังมาลบกับจำนวนแรกหาร2บวก1ตัวนี้ คือ15 18 21ไปเรื่อยๆจนถึง ตัวไหนอะ3หารลงตัวสุดท้ายคือตัว114ก็ลงตัวถูกไหมครับ เนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็ทำเหมือนเดิมนะ114ลบ15ส่วน3บวก1เนาะ อันนี้น้องจำไปเลยก็ได้นะครับวิธีการหาเนี่ยห่างกันต้องเท่าๆกันเราก็เอาตัวหลังมาลบกับตัวแรกหาร ช่องว่างของแต่ละตัวแล้วบวกด้วย1ก็ได้ทุกตัวต่อไปเป็นตัว6เนาะ6คือ18 24ไปเรื่อยๆตัวสุดท้ายคือ ไอตัวสุดท้ายนี่น้องต้องหาเองเนาะก็ไล่มาจากตัวสุดท้าย114เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น114ลบ18ส่วน6บวก1ถูกปะ ได้ A ได้ B ได้ A intersect B 3ตัว เรียบร้อย เดี๋ยวพี่คิดเลขมาให้เลยคือ เซต A 2หาร n ลงตัวเซต A ที่2หาร n ลงตัวมี51เซต B 3หาร n ลงตัวมี34และเซตของ A intersect B มันมี17จากที่พี่บอกตอนแรกก็คือต้องเอา2ตัวนี้มาบวกกันลบด้วยตัวที่มันซ้ำกันก็คือตัวที่6หารลงตัวมันก็คือเซตนี้ถูกปะก็เอา2เซตบนมาบวกกันลบด้วย17ก็ได้คำตอบ คือวิธีการทำอันนี้มันก็เหมือนกับอย่างเงี้ยน้องเรามี NA ถูกปะกับ NB ส่วนถ้าเราจะเอาคำตอบทั้งหมดมา เราจะเอาทั้งก้อนเลยถูกปะมันจะมี ส่วนที่ซ้ำกันเกินมาตรงนี้คือตรงนี้ถูกปะ คือตรงนี้มันจะเกินมาเพราะว่า NA ก็มีตรงนี้ NB ก็มีตรงนี้ ตรงนี้ก็เลยซ้ำกันแต่เราต้องการทั้งคำตอบทั้งหมดแต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันซ้ำตรงนี้เราก็เลยหักส่วนที่ซ้ำออก ความหมายของมันก็คือ NA ก็คือก้อนแรกถูกป่ะ NA อันนี้ก็คือ NB ถูกป่ะก้อนที่2 NB เนาะ NB ส่วนที่ซ้ำกันมันคือ NA intersect B อ่ะ เข้าใจปะพอเราตัดส่วนที่ซ้ำไป1อันก็จะเหลือส่วนที่ซ้ำอีก1อันก็จะได้แบบ1อันทั้งหมดเลยมันก็เหมือนกับสูตร ในเรื่องเสร็จเนาะเข้าใจใช่ปะสูตรนี้มันก็ง่ายๆนะ ไอ N A union B เท่ากับ N A บวก N B บวก N A intersect B อ่ะ คือที่เราต้องหามันคือ A union B ถูกปะ และ A union B ตรงนี้มันซ้ำไม่ได้เราก็เลยต้องลบด้วย n ลบนะครับพี่ขอโทษครับ ลบด้วย n A intersect B ถูกปะนี่ลบออกไปถูกปะ คือเอา2วงนี้มาบวกกันมีส่วนที่ซ้ำก็ลบส่วนที่ซ้ำออก2วงนี้มาบวกกันลบส่วนที่ซ้ำออกมันจะกลายเป็น NA union B ก็คือทั้งหมดคือสิ่งที่โจทย์ต้องการเพราะว่ามันโจทย์ต้องการทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นคำว่าหรือก็คือ union อะ โจทย์ต้องการ2หาร n ลงตัวหรือ3หาร n ลงตัวก็คือทั้งหมด แต่ว่าส่วนที่ซ้ำเราไม่เอาก็เป็น2ตัวนี้ลบด้วยส่วนที่ซ้ำ NA เป็น51 NB เป็น34ส่วนที่ซ้ำคือ17คำตอบเป็น68ถูกปะ ได้ออกมาแล้วเนาะว่า NA union B เป็น68ก็คือทั้งหมดหรือ2หาร n ลงตัวหรือ3หาร n ลงตัวเป็น68นั่นเอง ก็ไม่ยากนะข้อนี้ข้อ6สำคัญหลักๆก็คือเรื่องของเราต้องบอกให้ออกว่า2หาร n หรือ3หาร n คืออะไร อันอื่นไม่มีอะไรหาค่า n ทั้งหมดข้อนี้ตอบเท่าไหร่นะ68เนาะ วิธีการทำก็เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าหรือมันคือยังไงหรือมันก็คืออย่างที่พี่บอกสรุปแล้วนะว่า A union B อ่ะก็คือหรือถูกปะคือเอาทั้งหมดอ่ะ2หารก็ลงเอาก็เอา3หารลงก็เอาแต่มันจะมีตัวที่ซ้ำกันก็คือตัวที่ NA intersect B ก็คือตัวที่6หารลงตัวถูกปะมันจะเกินมา2ครั้งอย่างอันนี้เราสังเกตยังมี18 2ครั้งเราต้องตัด18ออกไปครั้งนึงก็คือตัด6หาร n ลงตัวก็คือตัด A intersect B ออกไปครั้งนึงถูกปะ ก็จะได้ A union B ออกมา เนาะ รูปก็เป็นอย่างนี้ ก็ มี2วงตัดส่วนที่ซ้ำออกไปได้ NA union B เข้าใจยังมันจะมีตรงนี้ซ้ำขึ้นมาเหมือนมี2อันถูกปะเราตัดตรงนี้ออกไป1อันก็ได้ทั้งหมดมาแบบพอดี เนาะ หา NA หา NB หา NA intersect B ก็ไม่ยากนะ2หาร n ลงตัวก็ดู14ถึง114มีกี่ตัว3หาร n ลงตัว15ถึง114 18ถึง114ใช้วิธีที่พี่บอก ตัวแรกตัวหลังลบตัวแรกหารผลต่างของแต่ละตัวที่เท่าๆกันบวกด้วย1เนาะทุกอันได้คำตอบมาเอามา2ตัวแรกบวกกันลบตัวสุดท้ายเนาะได้ NA intersect B พอดีได้ NA union B พอดี ครับผม